จังหวัดยะลาค่ะมีการเดินหน้าในเชิงรุกนะคะเพื่อที่จะสร้างการรับรู้กลุ่มประชาชนอาชีพอิสระค่ะสมัครสมาชิกกอชนะคะเริ่มต้นห้าสิบบาทมีใช้ในยามเกษียณค่ะ กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอชจังหวัดยะลานะคะได้มีการจัดโครงการสร้างการรับรู้แล้วก็ส่งเสริมวินัยการออมกับกอชค่ะเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับตัวแทนของกอชในระดับตำบลตามภารกิจของหน่วยงานแล้วก็บริบทของพื้นที่ที่เป็นการขับเคลื่อนร่วมกันนะคะระหว่างกระทรวงมหาดไทยกองทุนการออมแห่งชาติแล้วก็กระทรวงการคลังค่ะเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเชิญชวนนะคะมาร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกอชค่ะรวมทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่นะคะได้ตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็เกิดการวางแผนเพื่อดำรงชีพในวัยเกษียณตลอดจนเป็นการส่งเสริมการดำเนินงานในเชิงรุกในการเพิ่มสมาชิกกอชในภูมิภาคด้วยให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิดค่ะปลัดจังหวัดยะลามามอบนโยบายแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติงานให้แก่ตัวแทนของกอชในระดับตำบลจากอำเภอเมืองยะลาอำเภอรามันค่ะอำเภอยะหาอำเภอกาบังแล้วก็อำเภอกรงปีนังค่ะรวมทั้งสิ้น สี่สิบสอง คนที่โรงแรมปาร์ควิวอยู่ที่ตำบลสเตงค่ะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ
สำหรับการจัดโครงการดังกล่าวนะคะ ก็เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจหลักเกณฑ์ต่างๆ รวมทั้งให้คำแนะนำตอบข้อซักถาม และส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความตระหนักในการส่งเสริมวินัยการออม เพื่อวางแผนชีวิตภายหลังเกษียณอายุ รวมถึงการกระตุ้นให้ประชาชนนะคะมีการส่งเงินสะสมอย่างต่อเนื่องค่ะ